นี่ผมสั่งใส่ทุกอย่างนะครับลูกชิ้น 4 ลูก โอ้โห คุณผู้ชม ให้เนื้อเยอะมากเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชม แล้วข้าวฟรีนะครับ ข้าวฟรีนะครับคุณผู้ชม ซดน้ำซุปก่อน โอ้โหแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านต้มเนื้อป๋าเหมี่ยวรสเด็ดสูตรโบราณนี้ถนนอิสรภาพนะครับคุณผู้ชม ตรงนั้นอิสรภาพซอย2นะครับซอย2อยู่ทางด้านนี้ตรงนี้อยู่ร้านจะอยู่ติดกับป้ายรถเมล์เลยนะครับคุณผู้ชม
อายุ
นี่มาดูก่อนนะครับ ป๋าเหมี่ยวอยู่พอดีสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ครับวันนี้ป๋าเหมี่ยวอยู่ ป๋ามีเครื่องอะไรบ้างป๋า
ก็มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยแล้วก็เครื่องในครับ
โอ้เนื้อสดเนื้อเปื่อยเครื่องในนะ
แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะครับนี่นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะป๋า
ราคาธรรมดา100พิเศษ120แค่นั้นนะครับ
อ๋อยัง
คือข้าวจะไม่คิดข้าวจะฟรี
ข้าวฟรี
ครับข้าวฟรี
โอ
ทุกอย่างฟรีหมดมีคิดค่าต้มอย่างเดียวครับ
้ 100 กับ 120 บาท
ครับ100กับ 120 พิเศษ120ธรรมดา100ครับ
นะครับคุณผู้ชม อ๋อเลยนะดูเครื่องแน่นๆเลยครับ
ข้าวฟรีข้าวฟรีครับ
ข้าวฟรีโอ้โหใจดีมากเลยครับ
ข้าวฟรีอะไรทุกฟรีหมด
ครับ ฟรีหมดเลยนะ
คิดค่าต้มอย่างเดียว
หอม
นี่ไผ่
หอมมากเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูน้ำซุปก่อนน้ำซุปโอ้โหน้ำซุป น้ำซุปอยู่ไกลๆนี่หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปลูก
เปิดช่วงกี่โมงนะป๋า
ตั้งแต่6 โมงเช้าเลยครับ
ไป
เช้าถึง limit แค่เที่ยง
เที่ยงเนาะ
ครับเที่ยง
ครับ
เฉพาะศุกร์เสาร์เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
พิเศษนะครับ
แต่ทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
เอาอะไรบ้างพิเศษทุกอย่างเดี๋ยวไง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับโอเค นั่งเลยครับ
โอ้
ตับน้ำจิ้ม
คุณผู้ชมอยากจะมาก็แนะนำให้มาไวๆหน่อยนะ
ครับมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่6 โมงเช้าได้เลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ครับ แต่ถ้ามาสายๆแล้วเครื่องบางอย่างอาจจะหมดก่อนนะ
ครับจะหมดครับอาจจะหมดอาทิตย์ก็มา
โอ้100อันนี้100หรอป่ะ
120ครับ
โอ้120 โอ้โห
ครับเนี่ยเยอะแยะกินไม่ต้อง
เยอะจังเลย
ห่วงไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องนับชิ้นกินกันนะผม
โอ้
เต็มที่
120 บาทได้เยอะมาก
ครับ
นี่นะครับ เต็มถ้วยเลย
เต็มที่เลยข้าวฟรี
ข้าวฟรี
นี่เอาของ เดี๋ยวนี้
โอ้โหน่ากินมาก120 บาทนะ
ผักกันเยอะแยะมันมีใบประกอบอะไรด้วย พอไปเจอที่พันนกพอดีผมเลยเหมามาหมดเลย
นี่นะครับ คุณผู้ชมก็นั่งนี้ได้นะ
เรือไปประกอบผักแถวอยู่ข้างล่างที่เห็นไหมผักแถวอะไร
บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับคุณผู้ชม
แถวไป
ใต้ต้นไม้
ข้างล่างโถงเลย
ป๋าขายมากี่ปีแล้ว
โอ้จะเข้า6-7 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ผมเกษียณมา9 ปีแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนรับราชการ
เป็นตำรวจ
โอ้โห
นี่จราจรเนี่ย
อดีตตำรวจ
เป็นจราจรอยู่ท้องที่นี่แหละสุพรรณ
โอ้โห เป็นจราจรอยู่นี่
ครับ ก็เลยไปไหนไม่เป็นเลย
อ๋อ โอ้เกษียณแล้วก็มาขายต้มเนื้อ
ครับเกษียณมาผมเกษียณมา9 ปีแล้วปีนี้
อ๋อ
ขายมา6-7 ปีเลย
แล้วเราไปได้สูตรมายังไงถึงได้
คิดเองทำแก้มเหล้านี่ทำแก้มเหล้าเพื่อนผมว่าเฮ้ยป๋าทำขายดิ ก็เลยมาทำขายเขาก็แยก
โอ
ดีวง้ในเขามาถ่ายรีวิวไปก็ไปเชียร์ไปอะไรให้
ครับ อ๋อ
ก็มีคนมาถ่ายเยอะวันนั้นก็รายการอะไรมาถ่ายช่อง 8มั้ง
โอ้โห
ช่อง 8มาถ่ายวันนั้น
ครับ
น้องช่อง 8มาถ่ายเอกช่อง 8มาถ่าย
อ๋อ
แล้วก็ไปลงช่อง 8ลงโทรทัศน์ให้
อ๋อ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 โอ้โหนี่สูตรเป็นสูตรแก้มเหล้าเริ่มแรกเลยนะ
ครับแก้มเหล้าที่เราทำแก้มเหล้าใบประกาศเชลชวนชิมก็หม่อมพาสันให้ออกให้นะ
โอ้นี่นะ
ครับ
โอ้โห
นั่นแหละเชลชวนชิมก็ออกให้ พวกหม่อมพาสันก็มากันมาทานที่นี่
ครับผม
มาทาน 2-3 เที่ยวแล้ว
โอ้
ก็มาทาน
แล้วสูตรน้ำซุปนี่
ก็ คือผม
มีอะไร
จะคิดของผมเองอะมีใส่ หลายๆอย่างครับ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างบอกได้ไหมป๋า
พวก ก็มีได้ผมไม่หวงหรอกก็มันจะมีรสดีรสดีต้องใช้รสดีเนื้อนะ
อ๋อ
แล้วเกลือ แล้ว น้ำซุปเนี่ยข่าห้ามใส่ใส่ตะไคร้ได้กับใบมะกรูด เรามีพวกใบหม่อนใช่ไหมต้นใบหม่อน
อ๋ออ๋อนะ
ใบหม่อนมันจะนัวมันจะใส่
อ๋อ
แล้วก็นั่นแหละ ก็มีแค่นั้นน่ะใส่ก็
ขาไม่ใส่เหรอ
ข่าใส่ไม่ได้น้ำมันจะดำ ข่าทั้งข้างในต้มเนี่ยต้มข้างในใส่ แต่หม้อน้ำซุปนี่ใส่ไม่ได้
อ๋อ โอ้
ฮัลโหลครับทนาย
ขานี่ น้ำซุปมันจะดำนะครับคุณผู้ชมเป็นความรู้เลยนะ
ฮัลโหล โอ้ ขายที่ไม่ขายยังไงอ่ะแหม
นี่นะคุณผู้ชม
อะไรพี่สั่งเลยครับ
มาพาลูกน้องมาเลย
ดู น่ากินมากเลย
พาลูกน้อง ข้ามฟากมาเลยพาลูกน้องข้ามฟากมา
ทุกอย่างสาม
ครับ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 สวัสดีครับทนาย สวัสดิ์เขาโทรมา
โอ้โห
ทุกอย่างสาม
พิเศษธรรมดา
ธรรมดา นี่ตังค์พี่ครับ
ขอบคุณมากนะเฮีย
สวัสดีนะครับ
อย่างสามธรรมดา
โอ้ให้เยอะอยู่นะ
เยอะดิ
100เยอะเยอะนะ
ไม่ต้องน้ำทิ้งเลยครับ
<laughs> เยอะเยอะ
ผมไม่ต้องน้ำทิ้ง
ครับครับ
กินนะผมเนี่ย
เออ
เต็มที่เลยแหละ
แล้วเนื้อทุกวันนี้ราคามันก็ไม่ได้ถูกๆนะ
แพงแต่ว่าเรา
อ๋อ
เอาอยู่ได้ลูกค้าก็ต้องอยู่ได้
ครับ
เราขายไม่ต้องหวังผลกำไรนะมากมายนะ
ข้าวก็ตักฟรี
ครับฟรีหมด
อิ่มเลย
แต่ถ้าไปบ้านคิดถุงละ10 บาท
อ๋อ
กินนี่ไม่ต้องมาคิดตังค์
กินนี่ตักเพิ่มได้ตลอด
ครับเติมกินจนอิ่มอ่ะ
มาต้องอิ่มเลยล่ะแบบนี้
ครับต้องอิ่มมาร้านผม
มี100 นี่อิ่มเลยเลย
ต้องอิ่มร้านผม
แล้วเรือแกไอ้นาย
อืม
แล้วเรือแก
ร้านผมต้องอิ่ม ร้านผมต้องอิ่มอยู่แล้วไม่อิ่มไม่ได้ไม่ใช่ร้านปั๊มเหมียว
ครับ อืม เปิดขายน้อยจังเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ฮะ
เปิดขาย
เสาร์อาทิตย์3 วัน
พอแล้วนะ
ครับเพราะว่ามันเงียบไปเฮีย
เงียบไหมเฮีย
300 ครับพี่
โอ้มันเงียบเหรอ
เอาผักไหมผัก พี่ดีขอผักถุงหนึ่ง
พี่ดีใส่ผักหนึ่งถุง
อืม
ถุงมาหน่อยป๋า
ได้ครับ
รถ
จอดรถตรงนี้ได้ไหมเฮีย
ได้ครับได้ครับได้เลยหรือว่า
ถ้าจะมาจอดริมนี้เลยเนาะ
ข้างในก็ได้ในโรงรถก็ได้
อ๋อข้างในลงรถก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ครับ ก็ได้ที่จอดฟรี
เผื่อหลายๆท่านอาจจะ กลัวว่าไม่มีที่จอดไปจอดข้างในก็ได้นะครับห
มีครับมีครับ
รือจะริมถนนนี้ก็ได้นะครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาเบิ้ลถือถุงไป
มาจากมูลครับ
ป๋าฮะ
เนี่ยพี่เขาเนี่ย นี่ไปทางต่อไปยังมีทองอย่างเนี้ย ลูกค้ามาแล้วกลับบ้าน
คุณผู้ชมลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
รถกลับมา
ตอนนี้ยังไม่8 โมงนะครับ
ธรรมดาพิเศษพี่ธรรมดา
วันนี้วันที
ไปดีข้าวถุง่หนึ่ง
เท่าไหร่ วันศุกร์ที่ 19 เมษายน
แต่งตัวเท่เว้ย
2567 นะครับคุณผู้ชม
แจ๋วเลย
ที่นั่งร่มเย็นสบายนะครับ
เอาถุงหนึ่ง ไอ้หามร้านหมอไม่อยู่ไม่ดูเวลาไม่ได้เลยเว้ย
ทำไมนะ
ไม่รู้เวลาเลยเว้ย
ทำไม
ต้องไปปลุกไอ้ฟิล์ม แล้วรอพี่เกียรติมาไหมลง9 โมงอะ คนตัดให้อย่ายุ่งกับมัน
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับคุณผู้ชม ใช้เนื้อวันหนึ่งเยอะไหมป๋า
ฮะ
ใช้เนื้อวันหนึ่งเยอะไหม
ก็ประมาณ30 โลครับ
โอ้โห
ทั้งหมดทุกอย่าง นี่ว่าน้อยแต่ก่อนผมขายวัน70 โล
โอ้โห
แต่ก่อนโควิดวันละ70 โลผมขาย
โอ้เมื่อก่อนนะ
ครับ เอาโควิดไปเหลือแค่
อ๋อ โอ้30 โลก็ไม่น้อยนะป๋า
30 โล30 โลมันน้อยไม่น้อยอ้วนน้อย
อ๋อ อย่างว่าโควิดมันคนมันหายไปเยอะไปเลยหายไปเยอะ
โอ้โห
วันใช้เนื้อวันละ30 โลนะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนวันละ70 โลโอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่หอมมากเลยนะครับ ผมเอา ธรรมดาถ้วยหนึ่ง
เอออยากกินเต็มสบายเลยเฮียไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลย
มา
เชิญเลยครับพี่ยังมีครับ
เนี่ย
เอาทุกอย่างนะ
ครับผม
ลองดีลองดูเฮียลองดูว่าผมมันแน่นอนไหม
ครับ
แน่นอนไหม เอาของพี่นี่ของพี่ก็ ไป ข้าวอยู่
ดีหน้าบ้านเลยพี่ดี
โอ้โหน้ำซุปหอมมาก เป็นยังไงครับน่ากินไหมครับถ้าน่ากินก็มานะครับป๋าเหมี่ยวนะครับต้มเนื้อป๋าเหมี่ยวน่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม นี่มีผักพี่เขาบริการอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม ยอดโอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่มีแจ่วมีข้าวมาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ข้าวนี่ฟรีนะครับตักได้ไม่อั้นนะครับ นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม แซ่บ ขออนุญาตกินก่อนนะครับคุณผู้ชม